สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอะไรจะพูดกับท่าน เนื่องจากวันนี้ วันอาทิตย์ ผมจะแจกหน้ากากอนามัย แจกเป็นครั้งที่สอง จำนวน 10,000 ชิ้น พร้อมกับเจลฆ่าเชื้อโรคก็อีกประมาณ 2,000 ขวด เนื่องจากว่าสั่งไปจำนวนมากแต่สองคงส่งมาไม่ทัน แล้วก็ขาดวัตถุดิบนะครับ สิ่งที่อยากจะกล่าวกับท่านก็คือว่า เมื่อวันสองวันก่อนผมได้ไปเล่นฟิตเนสนะครับ ก็จะมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่ง ซึ่งรู้ว่าผมเปิดคลินิกรักษาฟรีถามผมว่า เขามีความหวาดกลัวเกี่ยวกับเรื่อง Covid-19 อย่างมากเลย จนเขารู้สึกว่าเครียด นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะกล่าวกับท่านว่า Covid-19 เนี่ยณปัจจุบันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ ต่างประเทศทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทย ตอนนี้ได้รับผลกระทบมาก นะ สิ่งที่สำคัญคือ เราจะมีอยู่สองประการที่ต้องกระทำ สิ่งแรกก็คือ เราต้องหมั่นดูแลตัวเอง ซึ่งหลายๆท่านก็คงทราบวิธี เช่นการล้างมือให้สะอาด นะ การกินของที่ร้อน ไม่จำเป็นอย่าไปสังสรรค์เฮฮาอยู่รวมกับคนมากๆ และที่สำคัญเมื่อท่านไปในแหล่งชุมชนต้องใส่หน้ากากอนามัย การใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยก่อนจะใส่ท่านต้องล้างมือให้สะอาดด้วยเจลหรือด้วยสบู่ และต้องจำไว้อย่างนะครับเมื่อท่านต้องการจะถอดหน้ากากอนามัย ท่านต้องล้างเจลด้วยเช่นกัน ขณะเดียวกันเมื่อท่านใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้ว ท่านเกิดมีความรู้สึกคันหน้าคันตาหรือต้องการจะจับหน้ากากอันนี้ขอร้องครับ เตือนตัวเองล้างมือให้สะอาดก่อนแล้วค่อยไปจับหน้ากากหรือค่อยไปจับหน้าจับตา ส่วนใหญ่แล้วเราจะเคยชินเพราะเราไม่ได้เคยใส่หน้ากากอนามัยประจำตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองครับพยายามดูแลสุขภาพพยายาม ทานของร้อนแล้วก็พยายามล้างมือไปที่ไหนก็แล้วแต่ ท่านจะจับประตูเดินไปที่ห้างหรือจับเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ไม่เป็นไรแต่ก่อนที่ท่านจะจับหน้าจับตาท่านท่านต้องล้างมือนะครับเพราะอะไรเพราะเชื้อโรคมันจะเข้าทางตาเข้าทางจมูกเข้าทางปากเตือนตัวเองซ้ำๆครับ สิ่งที่สองที่ก็เป็นสำคัญไม่น้อยเลยก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปว่า ผู้หญิงท่านนั้นน่ะ มีความหวาดวิตกคนเราต้องตระหนักว่าเราต้องไม่วิตกเราต้องไม่กลัวเกินไปครับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงกล่าวไว้ว่า ทุกสิ่งต่างๆในโลกนี้ อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาอนิจจังในภาษาธรรมคืออะไรความไม่เที่ยงความไม่แน่นอน เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นะแต่เราต้องแยกกันนะครับในเมื่อเราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย มันสุขหรือทุกข์มันทุกข์ ในเมื่อมันทุกข์แล้ว มันก็คงไม่ใช่ตัวเราแน่นอนถ้าเป็นตัวเราเราก็ต้องบังคับตัวเราไม่ให้แก่ไม่ต้องเจ็บไม่ให้ต้องตาย และที่สำคัญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าไม่ว่าสุขหรือทุกข์ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป คนเราทุกคนเราต้องการเวทนาอยากจะมีความสุข แต่มีงานเลี้ยงไหนบ้างครับที่ไม่เลิกลา เมื่อมันผ่านมาความสุขผ่านมามันก็ผ่านไปเช่นเดียวกันเมื่อมีความทุกข์ ผ่านมาถึงเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไป อย่าง19โควิด -19 ตอนนี้มันทำให้พวกเราทุกข์ใจ แต่เราต้องไม่วิตกเกินไปเรามีสติกับการใช้ชีวิตดูแลตัวเอง รับผิดชอบต่อสังคมไม่ออกไปเผยแผ่ตัวเองหากเราเป็นโรคเพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นหรือเปล่า อยู่แต่ในบ้านแต่ขณะเดียวกันถ้าเรามีความจำเป็นต้องทำงานทำมาหากินเราก็ต้องระมัดระวังแต่เราอย่าตระหนกอย่ากลัวเกินไปครับเพราะเมื่อหลายๆครั้งที่เรามีความรู้สึกกลัวเนี่ยเราจะไม่กล้าที่จะทำอะไรเลย นะสิ่งนั้นก็เพราะอะไรเพราะเรากลัวกลัวอะไรกลัวตายครับ เหมือนอย่างผมจะแจกหน้ากากอนามัยเนี่ย ถ้าผมกลัวตายผมคงไม่แจก และที่ผมแจกเพราะอะไรเพราะผมห่วงคนอื่น ห่วงคนยากคนจนที่เขาไม่มีเงินซื้อ หรือคนที่เขาหาซื้อไม่ได้เพราะอะไรเพราะมีการกักตุนสินค้ามีการฉวยโอกาส ของคนมากมาย ฉวยโอกาสบนความทุกข์ของคนอื่น ผมไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ถึงแม้ผมจะเป็นประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่งไม่ได้ร่ำรวยอะไรแต่ผมเห็นความสำคัญ ถ้าเราไม่มาร่วมด้วยช่วยกัน เราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสังคมมันก็จะตัวใครตัวมันเมื่อสังคมตัวใครตัวมัน ต่างคนต่างจะกอบโกยบนความทุกข์ของคนอื่นนะครับฝากตรงนี้ครับอย่าไปสนใจ กับสิ่งอื่นที่เขาทำที่เขาแสวงผลประโยชน์เราต้องมั่นใจตัวเราเราทำสิ่งที่ดี นะครับถ้าเราทำสิ่งที่ดีแล้วความสุขที่เราได้รับเนี่ย มันจะสร้างความเมตตากรุณาทำให้เรา ไม่กลัวตายเมื่อเราไม่กลัวตาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ดูแลเราก็ต้องดูแลและป้องกันตัวเราเองด้วยเช่นกันวันนี้บุญกุศลที่ผมทำก็อุทิศให้กับ ทุกๆท่าน หรือว่า ท่านทั้งหลายที่ได้เสียชีวิตไปแล้ว หรือบูรพมหากษัตริย์ไทยในอดีตที่ได้ทำคุณประโยชน์มากมายให้กับประเทศชาตินะครับแล้วก็ขอดลบันดาลพระรัตนตรัยให้ทุกท่านมีแต่ความสุขแคล้วคลาดจากภัยอันตรายกับ Covid-19 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์นะครับ ขอบคุณครับผมสุรัตน์วงศ์ชาญศิลป์